สวัสดีทุกคนค่ะ
มีภาคภาษาอังกฤษ จะถามอะไรคุณราอูถามผ่านคุณแอนได้เลย
มา Hello Universe ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจักรวาล มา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 
คุณแอนวันนี้อย่างเป็นทางการแล้วครับว่าเป็นคนจัดเจ้าภาพให้กับไทยแลนด์พูดความรู้สึก
ค่ะ ถ้าไม่ใช่ MGI ถ้าไม่ใช่บอส ใครจะจัดดีล่ะคะ เพราะเรารักกันค่ะ ก็เลยกลายเป็น the power of love
อ่า Power of Thailand
the power of Thailand เรามารักด้วยกัน เรามารักกัน
อ่า
รักที่จะสร้างสรรค์งานทำให้อุตสาหกรรมนะคะ นางงามเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาจากประเทศไทยค่ะ
อ่า
ไปสามเมืองกันเนาะภูเก็ตนะฮะ ไปพัทยาแล้วก็ไปแบงคอก
พัทยา แล้วก็กรุงเทพ
สนุกดีออกเนอะเป็น holiday season ไปเลย พอรายได้มงปุ๊บใช่ไหมคะ ใครเป็นนางงามก็แล้วแต่อยู่ต่อแบบว่าเขาเรียกว่าเขาดาวไปเลย เออ
เออ
สนุกเลยนะประเทศไทยปีนี้น่าจะคึกคักโดยนักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ
เชิญครับ
ปีนี้ปิดปิดดีลตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะเพราะว่าแถลงข่าวครั้งที่แล้วยังไม่ได้สรุป
ปิดเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็หลังจากนั้นนิดนึง
ปิดเมื่อไหร่ก็ได้ที่บอสต้องการ
<laughs>
เรียกเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้น เดี๋ยวมีอีกกี่เดียวก็รับหมดเลย บอสหาเงินเก่งนะคะเจ็ดแปดวันทิ้งสิบล้านนะโอ้ยมาวันเดียวสปอนเซอร์เต็มเป็นหลักเก้าหลักนะเพราะเรารักกัน
เออ เออ เออสปอนเซอร์ส
เหตุผลหลักๆเลย
แกเก่ง
ปอนเซอร์เยอะจริงๆยังวิ่งไม่ทัน
<laughs> สปอนเซอร์เยอะมากอ่ะทำไมบอสเก่งขนาดนี้อ่ะ
วันแรกก็ แปดสิบล้านแล้วค่ะ
ปังไหมอ่ะ
ไม่มีเวลาเพราะว่าค่อนข้าง
เว้ยไม่ใช่วันแรกครึ่งวันเองมั้งเนี่ยตอนเนี้ยเออ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องทำงานหนักขึ้นแล้วก็จะต้องวิ่งหาสปอนเซอร์เราต้องการที่จะแบบให้ break even ให้เร็วที่สุดแล้วก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาทุ่มกับ
ค่ะ
production เราไม่ต้องการให้มีรอยรั่วหรือใดๆให้คนต้องมา disappoint ผิดคาดผิดหวังมาต้องมา complain จะไม่มีพยายามจะให้มันไม่มีนะครับ
ไม่มีแน่นอน love ครั้งนี้คือทั้งคนดูทั้งแฟนคลับ แล้วก็ต้องเรียนบอกแทนนักลงทุนก็ love
อ่า
เพราะว่ากำไรแบบเยอะเลยอ่ะ จากการหาเห็นมาแล้วไม่กี่วันก็คือแบบมาอู้ฟู่ขนาดนี้ใครจะทำได้ถ้าไม่ใช่บอสณวัฒน์
เออ
เอ็ม จี ไอ
พี่นวัดพี่นวัดตั้งเป้าไว้กี่พันล้านดี
โอ้ย
กี่ร้อยล้านดีคะสปอน
เอาเอากี่พันล้านดีกว่า
เอาเอา
เอากี่พันล้านอ่ะ
นี่งานระดับโลกนะเธอ
เอาเอา
อ๋อค่ะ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 
ผมเอาจริงๆแล้วผมผมก็ไม่กล้าจะบอกเป็นตัวเลขแต่ใจจริงนะผมก็ overall แล้วเนี่ยถ้าผมพยายามใส่พลังเต็มสุดๆแล้วอะ overall แล้วผมก็อยากจะได้สักหนึ่งพันล้าน
วู้
จริงๆครับผมกะว่าก่อนสงกรานต์ผมจะทำให้ได้สักสามร้อยล้านไม่รู้จะได้ไหม
ได
ก็
้
ผมจะแบบท้าตัวเองอยู่เสมอว่าเดือนนี้จะต้องได้เท่าไหร่เดือนหน้าได้เท่าไหร่แล้วรวมกันต้องได้เท่าไหร่
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าความพยายามไม่เคยทำให้ใครผิดหวังค่ะเออ
นะฮะ อ่ามีแต่อะไรถามคุณ
The power of love.
มีอะไรถามคุณละอูบ้าง ไหม
how how do you feel about coming to Thailand?
ถามภาษา ไทยได้เลย
Come, come, come.
อยากถามความรู้สึกค่ะว่าทำไมถึงเนี่ยไว้วางใจให้พี่ณวัฒน์เป็นคนจัด
Why do you trust คุณณวัฒน์ to organize seventy-fourth?
ถูกเอา
Uh, we are so happy. We are so happy to be here yeah, with, with this alliance, with this collaboration.
With uh, Miss, my friend Nawat.
Yeah.
And, and for sure, we will have the most amazing seventy-four edition in this country, in this beautiful country.
Yeah, thank you so much.
No,
Thank you.
You love Thailand?
I love Thailand. I,
อ่า
I love Thailand a lot.
What What is your most favorite in Thailand?
อ่า food
Uh, food,
Food massage.
beach
the food, yes.
<laughs>
<laughs> Yes.
massage
แนะนำ เขา
I, I, I not try it.
มวยเอ่อมวยไทย
<laughs> I need,
เออ
อ่า
yes, of course. The, the food, exactly. The gastronomy here,
I think Thai, all Thai people, they are very warm welcome you.
for sure. The most important is the whole Thai people.
อ่า
Yeah.
ที่รัก
Yeah.
Thank you.
ที่สุดก็รักทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่นวดไทยนะคะ มวยไทยนะคะ แต่รักมากที่สุดตอบเหมือนนางงาม
Okay.
รักคนไทยค่ะ
<laughs>
เอาอะไรอีกไหมคะ แบบตอบแบบนางงามบอกมา
ให้ให้คุณราอูล
อ่ะ
ในใน
พูดถึงความรู้สึกที่จะจะเกิดขึ้นในในช่วงปลายปีเลย
How do you feel? How What do you expect
อ่า on November
um, in November?
อ่า in November.
In, in November, we will have a hundred, almost hundred thirty countries, the delegation from e- each country.
หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศจากทั่วโลกจะมาที่นี่
อืม
And, um, for sure, uh, this, uh, this year, we want to have the here the most uh, uh, beautiful experience in this country.
อ่า อยากให้สวยที่สุดนะประทับใจมากที่สุดกับงานการประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่
อืม
เจ็ดสิบสี่ ค่ะ
Will visit us at the whole, the whole world here, all of the friends, the fans, the followers from all of these, uh, hundred thirty countries.
อยากจะ welcome ต้อนรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะคะ คนที่รักเราผู้ชมคนดู ใครที่ยังไม่เคยติดตามก็มาเพราะปกติแล้วคือพันกว่าล้านคนในการดูการถ่ายทอดสด แต่พอละครั้งนี้มา holiday ที่เมืองไทยด้วยแล้วมาดูประกวดนางงามจักรวาลด้วยเลยค่ะ
And for sure, with our friend Nawat, with all of his experience and level of the shows, we will have an amazing, an amazing show.
Yep.
เชื่อแน่นอนว่าบอสณวัฒน์ทำได้ดีที่สุดเพราะเนื่องจากว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดประกวดมาแล้ว
I promise.
เป็นล้านปีค่ะ
<laughs> Do you like our press conference today?
Yes, of course.
Okay. You see, very short time for practice some of them Thai traditional dance.
Amazing and amazing. I know. No, but, no, but beautiful, beautiful, amazing.
Thank you so much.
จะมีกติกาใหม่
It's historical.
ๆ หรือว่านโยบายใหม่ ๆ ในการประกวดปีนี้ไหมครับ
มีอะไรใหม่ๆไหมบอส
ไม่ไม่ไม่ต้องถามองค์กรนะ
มีอะไรใหม่ๆไหมใช่ไหม
เอา
มีชุดว่ายน้ำคอลเลกชันใหม่ Sky Collection อ่า
เอาเอาเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่อ่า Universe มีอยู่แล้วอะมันดีมาก แต่ว่าเราคงจะ develop กันนิดหน่อย ให้มันไปใน
ค่ะ
look ที่ทันสมัยขึ้นนิดนึง แต่ยังทรงความเป็น elegant เพราะ Universe always on the top shelf เพราะฉะนั้นเราก็คงจะ keep นะครับ positioning ของเราให้อยู่ on the top แล้วก็ให้มัน elegant มากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ย elegant ต้องมี value อ่าต้องมี return cashback ด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือ
ใช่
point ที่เราต้องอธิบายเพิ่มเติม ส่วนเรื่องเวทีอื่นที่เขาจะ copy เนี่ย เราคิดคิดเออไปดูแบบโชว์คั่นเวลากันไม่ว่ากันนะฮะ แต่ว่า main show of the year Universe and Grand โอเค
Universe and Grand the one and only
And only
Yeah.
ก็ช่วงเวลาว่างๆก็ไปดูเวทีใหม่ๆ เขาทำอะไรกันเขาลองผิดลองถูกกันก็สนุกดี
คุณแอนได้คุณแอนได้มี
นะครับ แล้วก็ต้องขออีกทีหนึ่งนะครับว่าอาจจะมีกฎออกมาเราทาง organize นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่าเราจะเข้มแข็งมากขึ้น ด้วยการวิธีที่บอกกล่าวอะไรต้องรอให้คุณแอนบอก
อ่
อ่า
หมาย
า
ต้องรอไว้
ถึงจะมี กฎระเบียบอะไรเพิ่มเติม
กฎระเบียบ
อาจจะต้องมี เพราะว่ารู้สึกว่าหลังๆ นี่มันเหมือนกับแบบอ่าอ่า copy license กันเกินไป copy show กันเกินไป แต่ว่าเรื่องของ copy ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ แต่ว่าทางเรารู้สึกว่าเออมันน่าเบื่อแต่ก็ทำไปไม่ว่ากัน เราคงจะมีวิธีการที่จะ
The new rule maybe
new rule อาจ จะ
when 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 they organize or when they became the national director of Grand
เอาบอกซะ แล้ว
or Miss Universe, maybe they cannot go somewhere. เอ
เอ
Of
อ
อ
course, yes.
Let, let's see in the future soon from the gentleman and คุณแอนอ่า
อ่า
Okay, what else?
ฝากติดตามแล้วกันครับ
Okay, miss
ต้อง the one and only
อ่า
ถ้าไม่ใช่เราสองคนไม่ต้องมาเจอกันนะ
อ่า Okay, do you leave any message to the world because of uh Miss Universe? Everybody like to listen or whatever they want,
Yes,
anything.
I,
Talk to the fans.
I
Talk to the fans.
exactly. I want to transmit to our all fans around the world.
Yep.
Do we want to conserve the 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 essence the to each uh, beauty pageant? Uh, e- every each every every uh, pageant
Yep.
have the, their own concept, and we won't and we don't want to change that. Uh, why? Because we know perfectly, like you say,
Yep.
what is the concept of Miss Universe, what is the concept to
Yeah.
Miss Grand, and really we want to conserve that.
Yeah.
คือเราขลัง
Oh. Mm.
เราอายุยาวนาน แต่เราไม่ทำตัวแก่นะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย
<laughs>
Power of Love เราก็จะเห็นอะไรที่แบบว่าเซ็กซี่ขึ้นเด็กขึ้นอ่า
รูปแบบการจัดปีนี้คุณแอนมีเรียกมี request อะไรจากพี่ณวัฒน์ไหมคะ
มี request อะไรเหรอฮะ
Request ตลอดนะฮะ
จิ้มเอ้ยฟังฟัง
Request
request อะไรใช่ไหมคะจากบอสณวัฒน์ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
จิ้มจ่ายจบค่ะ
<laughs>
ค่ะ จิ้มอะไรบอสก็ให้
คือ คือคือทุกวันนี้ผมพยายามมีหน้าที่บอกคุณแอนว่าคุณแอนอย่าไปไหนบ่อยนะครับ คุณแอนอย่าไปไหนตามลำพังนะครับ เดี๋ยวคุณแอนไปเผลอพลั้งไปเอาอะไรไปอีก <laughs> เดี๋ยวทำไม่ทันก็
แต่บอสทำเก่งมากค่ะ แล้วบอกได้เลยว่าครั้งนี้คุ้มค่าสุดๆทั้งในเรื่องของการจัดนะฮะ
อ่าฮะ
ทั้งในเรื่องของตัวเม็ดเงินเองนะคะ น่าจะเป็นครั้งแรก ๆ ที่เราเห็นผู้จัดนะคะ ประสบความสำเร็จและกำไรมหาศาลจากการจัดประกวด นางงามจักรวาลซึ่งเราไม่เคยเจอมาก่อนเลย จะเกิดขึ้นในครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ เพราะบอสณวัฒน์รู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะ
ขอบคุณครับ
มันอยู่ที่โนว์ฮาวจริง ๆ แล้วคือจะเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่budget มากน้อยก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าทางนี้คือเขารู้ว่าเขาต้องทำออกมาให้ดี แล้วความฉลาดคือรู้ว่าทำอะไรแล้วให้คุ้มตรงไหน ออกมาสวยออกมาประทับใจ แฟนดูแล้วใช่ นักลงทุนบอกว่าเยี่ยมนะฮะ
อืม
คือได้ทุกมิติจริง ๆสำหรับตัวของ เอ็ม จี ไอ ครั้งนี้ที่เป็น Official Organizer ค่ะ
ขอบคุณครับ Do you, do you have any message for your national director?
Congratulations.
อ่า nine
Yeah, so ma- you
one hundred thirty countries. You want to tell them?
uh, yeah yeah they're waiting for you.
Yes. Yes.
Wait, waiting one hundred thirty นะ
May, may, may- maybe another twenty country more if you send a good message นะ
<laughs>
they will come. But
Come to enjoy Thailand national directors, one hundred thirty countries here. Come and love, live, and learn
เออ
Thailand together. Learn the prestige of the brand Miss Universe, seventy-four years old now. So we would love you to be here in the Kingdom of Thailand. We would love you to join the competition and we would love you to be the loyal, loyal national directors. Be with us, the one and only Miss Universe Organization ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
Thank you.
โอเคเนาะอินเสิร์ตขอบคุณนะครับ
Thank you. Thank you.
ขอบคุณครับ
In the middle.
Thank you.
ไม่เป็นไร
เราก็ต้องถ่ายรูปอ่ะ
อ่ะโอเคได้
Butterfly อุ้ยตัดเหมือนตัดร้านเดียวกันเนอะ
You.
ประหยัด budget ไงต้องที่เดียวกัน โอเค อุ้ยหน้าเหมือนกันด้วยเหรอ เดี๋ยวน้องเขาตกใจ